สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนหก สองห้าหกห้านะครับผมเซลเอกนะครับวันนี้ก็ส่งรถนะครับสตาร์พันนะครับตัวนี้นะครับ ไป เชียงใหม่นะครับดอยสะเก็ดนะครับ ลูกค้าซื้อผ่าน ออนไลน์นะครับจ่ายเงินครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ผ่อนหกเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับ หลักการ ผ่อนนะครับก็ไม่ยากนะครับ ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือน นะครับผมตัวนี้นะครับเงื่อนไขของ ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็ส่งดอยสะเก็ดนะครับ รถใหม่นะครับแบตพร้อมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลัง ตรวจเช็ค ภายนอก นะครับ ทำความสะอาดทั่วไปนะครับ ถ้าเจอพนักงานขนส่งนี้ถามได้นะครับไอ้รถ ขายที่ไหนจังหวัดอะไรขอเบอร์เซลล์ได้นะครับถามเนี่ยนะครับพี่ขนส่งคนหล่อคนนี้นะครับ เจอที่ปงที่ปั๊มก็ทักทายกันได้นะครับลูกค้าถ้าอยากจะได้ครับ เดี๋ยวขอเบอร์พี่ขนส่งได้นะครับ ทำอะไรเนี่ยนะ
ก่อนจะถึงมือลูกค้าเราจะ save ให้อย่างดีนะครับเพื่อความปลอดภัย
อืมเป็นไง
สินค้าจะถึงลูกค้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัว
เรียกได้ว่าแกะจนลูกค้าด่า
ใช่ครับ
เพราะพันเยอะจนเกินไป
เพราะพันเยอะจนเกินไป เราดูแล ความปลอดภัย สินค้าทุกชิ้นนะครับที่ออกจากบริษัท
ว้า